สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROX One Night Stand นะครับ หลังจากที่ไม่ทำคลิปมานานวันนี้ว่างก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปนะครับ อัปเดตตัวละครแล้วก็ มาแชร์เรื่องของการจัด skill จัด item ในการตีบอส ตีคน แล้วก็การลงGVG ของอาชีพ RuneKnight ที่เป็นKnight Crit นะครับ ดาบ 2 มือนะครับ ก็ อย่างแรกเลยฮะ ผมขอเริ่มจากการอัปเดตตัวละครในเชิงของอุปกรณ์ แล้วก็พวก การ์ด status ต่างๆของตอนนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมทำการ ปรับเรื่องของตัว Refine แล้วก็อัปเกรดเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว รวมถึงมีการออฟ เรื่องของตัว Izlude ด้วยนะครับ เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะมีการ์ดที่ปรับไปแล้วนะ ก็จะมีที่เป็น เราเปลี่ยนจากการ์ดไฟเนี่ยมาเป็นการ์ดขนาดใหญ่ละเพื่อมาตีบอสให้แรงขึ้น1ใบนะครับ แล้วก็ ชุดเกราะเนี่ยก็เพิ่มการ์ดมาใบหนึ่งก็คือการ์ดที่เพิ่ม MDEF นะครับทำให้โดนบอสเบาลง ส่วนผ้าคลุมก็ใช้การ์ดมาริโอเนตนะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยก็ไม่มีการ์ดนะครับ เป็นการ์ดเอเลนแต่ว่าอยู่ในชุดของตัวเมอร์ฟี่นะครับ ยังไม่ได้ย้ายมานะครับ ก็ ออฟทั้งหมดจะเป็นออฟ ตัวเมืองพอนเทล่าทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ถัดมาคือ ฝั่งของที่เป็นตัวพวก Accessory นะครับ อันนี้จะเป็นแหวน Strength นะครับ ซึ่งมีการทำออฟ ขนาดใหญ่ที่ Izlude ไปแล้วนะครับ เป็นเวล13 นะฮะ แล้วก็การ์ด Phenomena 2 ใบนะครับ เพิ่มธาตุไฟนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็น ออฟ Izlude 2แถวนะครับ เป็นไฟ 12 แล้วก็ขนาดใหญ่ 11 นะครับ การ์ดก็เป็น Phenomena 2 ใบเหมือนกันนะครับ ส่วนการ์ดTalisman อันนี้เป็นขนาดใหญ่ 1 แถว แล้วก็เป็นไฟ 1 แถวนะครับ การ์ดก็เป็น Phenomena อีก 2 ใบนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องของขนาดนะครับเป็นทำขนาดไว้3แถวละ มีไฟ 2 แถวนะครับ ส่วนในส่วนของพวก Awakening ต่างๆ เนี่ย ตอนนี้ อัปเกรดเนี่ย อัปเกรด 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน Enchant ตอนนี้ Enchant Level 6 ก็คือ แถวละ 11 นะครับ ครบแล้วนะครับ แล้วก็บางอันก็ไป 36 แล้วนะครับ ส่วน Refine ตอนนี้เป็น Refine 3 นะครับ ก็คือ Refine Level 8 นะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองทำเป็น skill buff ให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นตอน buff เนี่ย ตัว status เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับพอ buff เสร็จแล้วเนี่ยค่าฮิตนะครับอยู่ที่ 33 นะครับ แล้วก็มันจะมีบวกค่าFinal Hit ด้วย แต่ผมหาค่า Final Hit ไม่เจอ นะครับเจอแล้ว 44 นะครับ ก็คือ 33 บวก 44 ก็จะเป็น Final Hit ผม 77% นะครับ ส่วนค่า Final Critical ตอนนี้ 93 บวก 81 ก็เป็น 174% นะครับ ค่า Final Crit นะครับ Crit Damage Bonus 456.2 นะครับ ตัวเลขสำคัญอื่นๆตัว Fire Enhancement ของผมคือ 200% นะครับ แล้วก็มีโบนัสขนาดใหญ่ทั้งหมดเกือบ 70% นะครับ อันนี้คือ buff ที่เป็นเกือบ full buff ตีบอสแล้วล่ะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการ ตีบอสแล้วกันนะฮะ ซึ่งการตีบอสเนี่ย skill ผมก็จะ ใช้ buff ค่อนข้างเยอะด้วยความเป็น Knight cri แต่ว่าณตอนนี้ ด้วยความที่ค่า crit rate ของผมเนี่ยมันเยอะค่า ตีเร็วของผมเนี่ยมันเยอะแล้วมันเรียกว่า มันเกินพันที่เป็น limit ไปแล้วนะครับ ก็คือมี 591 บวก 480 นะครับ ก็คือ ASPD ทะลุพันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น skill ที่ใช้เนี่ยก็จะมี skill บางอันที่เอาออกไปนะครับ เช่น skill Sword Speed Boost อันนี้คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อัพเป็นทางผ่านเฉยๆ skill ต่อมาคือที่ไม่ใช้นะครับ ก็คือ skill Dark Flame Sword นะครับ Dark Flame Sword จริงๆ อันนี้เป็น skill ที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่ค่า cri ไม่เยอะหรือค่าฮิตไม่เยอะตีคนตีมอนแล้วมันมีวืดอยู่มี miss อยู่นะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่ช่วยทำให้คุณตีติด cri มากขึ้น แล้วก็ ตีว่าวน้อยลงนะครับ ซึ่งอันนี้มีผลกับบอสด้วยนะครับ แต่ว่าของผมอะค่า cri มันเกินไปละก็เลยจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็ ลำดับ skill นะครับ ผมจะเริ่มจาก buff ที่เป็น buff ทั่วไปก่อนคือ Lord Aura Aura Break แล้วก็ Head Crush นะครับ แล้วก็ตามด้วยMagnum Break แล้วก็ Concentration นะครับ จากนั้นก็จะปิดท้ายด้วยของ Berserk นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดลิงก์แล้วก็ กดใบไฟ test นะครับ ก็ปล่อยลิงก์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมา test กันเลยครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ DPS ก็ประมาณ 48 ล้าน แล้วก็ total damage 1 นาทีเนี่ยก็ประมาณน่าจะ 250 นิดๆนะครับเมื่อกี้ นะครับ ก็อันนี้เป็นการใช้ เซตฟ้านะครับ ที่เป็นดาบฟ้าแล้วก็ประดับฟ้านะครับในการ ตีบอสมายานะครับ ซึ่งจากที่เล่นมาเนี่ยปัญหาหลักๆของใน cri ในการตีบอสเนี่ย อันแรกคือ 1 คือมันลำเยอะมากครับกว่าจะตีได้ทีหนึ่ง นะครับ ปัญหาที่ 2 คือถึงแม้มันจะลำแล้วครับ ตีมอนแรงก็จริง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมอนก็จะตบตายอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราจะกดเรื่องของตัว buff ที่เป็น Steel Heart อันนี้ครับ มันจะช่วยเราโดน damage บอสลดลง 30%นะครับ ก็เป็น skill บอสที่ถือว่าดีมาก แต่ว่ามันก็อย่างที่เห็นนะมันก็จะตายอยู่ดีนะครับ มันก็ยืนได้แป๊บเดียวนะครับ เพราะงั้น Knight Cri คือทำตีแรงไว้คุณก็ยืนบอสไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ ขนาดผม Awake Refine 8 ชุด Valkyrie แล้วนะ ก็ ยังยืนบอสยากอยู่นะครับ เพราะงั้นการไปโซโล่บอสคนเดียวก็ค่อนข้างยาก นะครับ เพราะเราตีใกล้ด้วย ยิ่งบอสที่เป็นอย่าง Deviling Ghost Ring หรือว่า ตัวที่มันเป็นสกิล AOE รอบๆตัวเนี่ย เราก็แทบจะตีลำบากมาก หรือว่าเรียกว่าตีแทบไม่ได้เลยดีกว่า เดินเข้าเดินออกอยู่นั่นแหละนั่นนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาหนึ่งของการตีบอสของอาชีพ Knight Cri นะครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือ skill ของ Knight Cri ที่มัน buff เนี่ยมันไม่ได้ มีการเอาค่า strength หรือ stat มา เพิ่ม damage ขนาดนั้นนะครับ มันไม่เหมือนอาชีพอื่นๆอย่างเช่น skill Double Blow อย่างเงี้ย มันเอาค่า luck ซึ่งเราไม่มีใครเขาอัพ luck กันอยู่แล้วครับ เป็นตัวคูณ เพราะงั้นมันก็แทบจะไม่ได้ส่งเสริมกับ damage อะไรเท่าไหร่ หรืออย่าง skill ที่เป็น อย่างตัว Aura Blade อย่างเงี้ยมันใช้ AGI มา ซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครเขาอัพอยู่แล้วนะครับ ทำให้ต่างๆมันค่อนข้างเพิ่ม damage น้อย หรือ skill อย่าง Head Crush อันนี้ก็เพิ่มมา 20% crit damage 50% แต่ว่าถ้าเทียบกับ buff อาชีพอื่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ว่า น้อยนะฮะ อีกอันนึงเอาเมื่อกี้ลืมรีวิวก็คือเรื่องของตัวอาวุธเงาครับ อาวุธเงาผมเป็นเลเวล 6 แล้วก็อัพ max ทุกช่องที่มันต้องใช้ไปแล้วนะครับ max ทุกอย่างแล้ว แล้วก็ตัว skill ที่ใช้ในฝั่งของขั้นหน้าเนี่ยผมใช้ Battle Will นะครับเลเวล 6 อะ เพิ่ม P bonus ซึ่งจะสังเกตว่าผมเป็นอาวุธเงาเลเวล 6 นะ แล้วก็อัพตันแล้วด้วยก็ยังเพิ่ม P damage bonus มาแค่ 5%ซ้อนทับ 4 ครั้งก็คือ 20%เทียบกับ buff อาชีพอื่นถือว่าน้อยมากนะครับ ตัวพิมพ์ลายนะครับ พิมพ์ลายอันนี้ผมจะใช้ Aura Blade 2 นะครับ ก็จะเพิ่มเรื่องของ Final Crit แล้วก็ Crit Bonus แล้วก็Final Hit นะครับทำให้เราตี crit ง่ายขึ้น ตีว่าวน้อยลง นะครับ ส่วนตัว พันธสัญญา อันนี้ผมใช้ Wind Cutter นะครับ ก็คือจะเพิ่มเรื่องของตัว damage นั่นแหละ แต่ว่ามันก็เพิ่มนิดเดียวครับ 1.25 เพิ่มเรื่องของ P Bo Crit Damage Bonus มาประมาณนี้ ก็ไม่ได้เยอะอะไร นี่ขนาด เป็นเงา 6 แล้วนะครับ มันก็แทบจะไม่ได้ สู้อาชีพอื่นได้เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของการตีบอสนะครับ ต่อมานะครับในการทำ KVM ของ Knight Cri นะครับ อันนี้เราก็ใช้เรื่องของตัว Set Murphy อยู่แล้ว Standard นะครับ จริงๆ ถ้าจะให้แรงต้องเปลี่ยนตัว Certificate อันนี้เป็นตัวขนนก PVP เนาะ แต่ว่าผมอะลงดันยังไม่ได้เลย ก็เลยยังใช้เป็นตัวยันอันนี้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของ skill นะครับ แน่นอนในการ KVM เราก็ต้องรำให้ครบก่อนนะครับ แต่ว่าใน KVM เนี่ยผมจะเพิ่มเรื่องของตัวอันนี้มาด้วยที่เป็น Dark Flame Sword แล้วก็ Weapon Blocking นะครับ เพื่อให้เราตีอาชีพที่มันหลบเยอะๆโดนนะครับ แล้วก็ทำให้เราป้องกัน skill ของพวก snipe ตอนที่เราจะเดินไปเข้าถึงตัวพวก snipe นะครับ เพราะอย่างตัว skill ที่เป็น Weapon Blocking เนี่ย อันเนี้ยคือมันมีโอกาส 50% ที่จะบล็อกการโจมตีนะครับ ก็จะทำให้สามารถบล็อก damage ของพวก snipe หรือสายตีไกลตอนที่เราเดินเข้าไปหาเขาได้นะครับ แล้วก็ พอถึงตัวปุ๊บเราใช้ concentration ในการล็อกหัวนะครับทำให้ตีแรงเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มีการใช้ตัวที่เป็น Steel Heart แล้วก็เรื่องของ Endure นะครับ เพื่อทำให้เรามีความอึด แล้วก็ Endure เนี่ย skill นี้มันดีมากนะครับ ควรจะใช้ เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่เราไม่โดน Firewall ในการผลักออกนะครับ ก็เหมือนเรามีการ์ดเสือตอนเรากดเดินเข้า Firewall ของพวก wizard เข้าไปนะครับ ก็เป็น skill ที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี skill สำคัญอันหนึ่งก็คือตัว Bowling Bash นะครับ เป็นการดูดศัตรูเข้ามานะครับ จากนั้นก็จะมี skill Dragon Howling นะครับ เพื่อให้เป้าหมายติด fear อันนี้เป็น skill ที่ดีนะในการขัดจังหวะพวก Priest หรือ skill ที่มันต้องไล่ครับ เพราะมันจะเป็นการทำให้เขาติด fear ก็คือเขาไม่สามารถควบคุม ตัวของเขาได้ก็จะเดินมั่วๆนะครับ แต่ว่า โอกาสติดมันก็แค่กี่เปอร์เซ็นต์เองเนี่ย 30%เอง นะครับ เทียบกับ skill CC ของอาชีพอื่น อันนี้ก็ถือว่า กากไปเลยนะครับ แล้วก็ cooldown ค่อนข้างนานมากเลย cooldown 12 วินะครับ แต่ว่าอีกฝ่ายติด fear แค่ 3 วิเอง นะครับ ก็แต่ว่าก็เป็น skill ที่ต้องใช้ครับ Bowling Bash แล้วก็ตัว Howling Dragon Howling นะครับ ในการขัดจังหวะตอนชุบหมู่ หรือว่าขัดตัวพวก DPS ให้เขาติดสถานะ fear นะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสในการตีเขานานขึ้น ช่วยเพื่อนได้มากขึ้น นะครับ แต่ว่าตอน KVM เนี่ยต้องยอมรับว่า Knight Cri เป็นอะไรที่ ทำให้เก่งยากมากครับ ไม่สามารถแบกทีมได้ เพราะว่า 1 คือต้องเดินไล่ตีชาวบ้านเขาครับ พอเดินไล่ตีปุ๊บเนี่ยจังหวะในการ ตีมันก็น้อยครับทุกคนก็เดินหลบหมด แล้วก็จะเป็นการวิ่งแข่งกันซะมากกว่านะครับใน KVM เพราะงั้นก็ ค่อนข้างลำบากในการเล่นในคลิปในพวก KVM Content นะครับ ต่อมาคือเรื่อง GVG บ้าง GVG เนี่ยผมก็ใช้ skill เดียวกับพวก KVM นี่แหละ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือในตัวของ GVG เนี่ย ผมจะใส่แหวน Vit <coughs> แทนนะครับ แทนแหวน Strength นะครับ เพราะว่าแหวน Vit เนี่ยจะทำให้เราเลือดเพิ่มมาเยอะมากนะครับ อย่างตอนนี้ผมเลือดประมาณ2ตอนนี้เลือดผม 1.2 ล้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมใส่ตัวแหวนวิทย์สองข้างเนี่ย เลือดผมจะเป็นประมาณ4ล้าน7ทำให้ตอนลงในพวก GVG เนี่ยผมสามารถอยู่ในหินห้องหินได้นานขึ้น ตีหินได้นานขึ้น ไม่โดน skill ล้มบ่อยนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถช่วยเพื่อนได้ด้วย skill พวกBowling Bash กับ Dragon Howling ใส่พวก damage หนักๆของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ช่วยสกัดฝั่งนั้นได้พอสมควร เพราะงั้นอันนี้เราเน้นว่าอย่าตายใน GVG แล้วก็เน้นไปขัดจังหวะไปรับตีนแทนเพื่อนนะครับ เพราะมันก็ทำได้ประมาณนี้แหละนะครับทำอะไรมากกว่านี้ค่อนข้างยากละ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวการใช้ Knight คริลง GVG นะครับ ก็จะเน้นเป็น เรียกว่าเป็น Knight สายวิทย์ดีกว่าในการลง GVG นะครับทำให้เรายืดหยุ่นในการเล่นมากขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวตัววันนี้นะครับ ว่างๆ ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวคงจะมีคลิปต่างๆตามมาที่คิดไว้คือพวกคลิป GVG หรือว่ารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Clock Tower ที่ผมเล่นอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆฝากรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ROX One Night Stand ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ